วันนี้มากู้เบ็ดนะครับ ปักไว้ใส่เหยื่อลูกชิ้น
ครับเรื่องครับ ท่านที่เข้าโครงการ
โอ้โห ไม่ได้เลย
หรือปอเรืองนะครับ ของเกษตรนะครับท่านที่เลือกโครงการใดโครงการหนึ่งครับ ให้ท่าน ส่งเอกสารนะครับสำหรับของกรมพัฒนาที่ดินก็ ให้ส่ง ก่อนวันที่24นะครับ หน้าที่เข้าโครงการ
ใส่เหยื่อไว้เมื่อวานนะครับ
บำรุงดินนะครับ
เหยื่อลูกชิ้น
มีค่า
โอ้หลังนี้ก็ไม่ติด
ให้ ได้ละพันนะครับไม่เกิน15 ไร่ก็ได้15,000นะครับ
สงสัยปลาไม่ชอบกินลูกชิ้นนะครับ
ทำเงาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน
หรือว่ามันชอบกินหมูกระทะ <laughs>
เราโฉนด
หรือมันไม่ค่อยมีปลาก็ไม่รู้ สถานที่มันไม่เอื้ออำนวย
และหน้า
ไม่ได้ไปปักตามทุ่งนาเหมือนเขา
ทำเนาหน้าสมุด
โอ้
เกษตรกรนะครับ
หลังนี้ก็ไม่ได้ไหม เอ้ย
ก็เลือกได้โครงการใดโครงการหนึ่งนะครับ ไม่เกินคนละ 15 ไร่
เฮ้ยเฮ้ย หายไปไหนวะหลังนึง
โครงการปลูกพืชหลากหลายก็
เฮ้ย
จะได้ไร่ละ 2,000 ครับ
เออ หลังนี้ก็ไม่ได้
ไม่เกิน15 ไร่เหมือนกันนะครับก็รีบ
เอ้า เบ็ดหายไปไหนหลังนึงวะเนี่ย
ท่านที่นำเอกสารหรือเข้าร่วมโครงการ
โอ้ย อะไรเอาไปกินวะ นู่นหลังนู้นก็ไม่ได้ แต่ว่าหลังนี้หายไปไหนหลังนึง ตัวอะไรติดวะ อันนี้ก็เหลือแต่เบ็ด เหยื่อหมดต้องเปลี่ยนเหยื่อใหม่ โอ้มีปลาอยู่นะ หลังนี้ก็ไม่ได้ เบ็ดหายไปในหลังหนึ่ง โอ้ยโอ้ย ไป อะไรติด ปลา ติดเบ็ดหายไปแล้ว งงจังเลยเว้ย โอ้ย ตรงนี้ก็ยังอยู่ครบเนาะ ทำหลังเลย จะต้องลองเปลี่ยนเหยื่อใหม่ ไม่ได้สักหลังเลย จะลองเปลี่ยนเป็นปลาหมึกแห้งดีกว่า ดู แต่เม็ดไม่มีปลาเลย ฝากตอนต่อไปด้วยนะครับเราจะลองเปลี่ยนเหยื่อใหม่ เป็นปลาหมึกแห้ง เฮ้ยเบ็ดหายไปไหนหลังนึงวะ